ในอนุสติทั้งสิบประการนี้ พูดกันมาควบทั้งสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน แต่บางทีบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย จะเข้าใจว่าถ้าจะใช้เป็น ถ้าจะใช้ เป็นฌานสมาบัติทั้งสิบอย่างนี้จะได้ไหม ก็ต้องตอบว่าได้ วิธีที่จะใช้เป็นฌานสมาบัติให้ถึงฌานสี่ทั้งสิบอย่าง ก็ต้องตั้งเอาอารมณ์ของนิมิตอ่า คืออาการของ กรรมฐานอนุสติทั้งสิบนี้ควบคู่กันกับอานาปานุสติกรรมฐาน อย่างพุทธานุสติแล้วก็มีการปฏิบัติเป็นสองแบบ คือแบบหนึ่ง ก็ได้แก่ การทรงอารมณ์ มีอารมณ์คิด เรียกว่าคิด เป็นในทำนองที่เรียกว่าพิจารณาความดีของพระพุทธเจ้า แต่ว่าอีกอันหนึ่งแล้วก็ใช้แบบนี้ใช้คำภาวนาแทน ใช้คำภาวนาเป็นภาวนาควบคู่กับลมหายใจเข้าออกรวมความมาทั้งสิบอย่างนี่แหละ ใช้ควบคู่กับลมหายใจเข้าออกทั้งหมด เมื่อควบคู่กับลมหายใจเข้าออกแล้วในเมื่อลมหายใจเข้าออก ในเมื่อลมหายใจเข้าออกส่งถึงฌานไหนกรรมฐานกองนั้นก็ส่งถึงฌานนั้น ก็ทราบกันอยู่แล้วว่าลมหายใจเข้าออกสามารถส่งได้ถึงฌานสี่ ก็เป็นอันว่ากรรมฐานทุกกองแล้วก็สามารถทำฌานสี่ได้หมด ถ้าจะถามว่าอย่างจาคานุสติกรรมฐาน หรือว่ามรณานุสติกรรมฐานอุปสมานุสติกรรมฐานทำยังไง ก็เหมือนกันและควบคู่กับอารมณ์ให้ใจเขาออก พออารมณ์ถ้าปฏิบัติไปใช้อารมณ์แบบนี้ภาวนาตาม อนุสติทั้งหลายเหล่านั้นเช่นพุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสติจาคานุสติศีลานุสติ เทวตานุสติมรณานุสติอุปสมานุสติ กายคตานุสติ หรือว่า อะไรก็ตามเถอะ ถ้าจิตเข้าถึงฌานที่สอง อนุสติทั้งหลายเหล่านั้นจะหายไป ต่อไปก็จะเหลือแต่อานาปานุสติแล้วคุมอานาปานุสติไปถึงฌานสี่ อารมณ์จิตทั้งหมดก็จะเป็นฌานสี่ไปด้วยเรื่องกรรมฐานส่วนนั้นก็เป็นฌานสี่ไปด้วย นี่ถ้าสามารถทำอนุสติทั้งหมดให้เข้าถึงฌานสี่ได้ โดยอาศัยควบคุมกับลมหายใจเข้าออก ฉะนั้นพระโบราณอาจารย์ที่ท่านปฏิบัติมาแล้วได้ผล ทุกท่านจึงได้พยายามสอน สอนให้ทราบ ให้รู้เวลาวิธีปฏิบัติสอนให้ให้ไปปฏิบัติท่านใช้ใช้ลมหายใจเข้าออกควบทุกกอง ไม่ว่าจะเป็นพุทธานุสติก็ตามธรรมานุสติสังฆานุสติก็ตามหรืออนุสติทั้งหมด ท่านสอนให้รู้ลมหายใจเข้าออกไปด้วย แล้วก็ให้ภาวนาในจุดนั้นไปด้วยเพื่อเป็นการทรงฌาน ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า อานาปานุสติกรรมฐานเป็นตัวฌานเป็นตัวยืน ในเมื่อถึงฌานที่หนึ่งอนุสติทั้งหมดอย่างทรงตัว พอถึงฌานที่สองอนุสติทั้งหลายหายไป นี่ถ้าภาวนาเฉยๆถ้าจับเป็นภาพนิมิตสมมติว่าจับภาพพระพุทธรูปนี่เป็นกสิณ ถ้าจับภาพพุทธรูปควบกับลมหายใจเขาออกเป็นกสิณกสิณสามารถทรง ได้ถึงฌานสี่อานาปานุสติก็สามารถทรงได้ถึงฌานสี่ ที่ต้องควบอานาปานุสติด้วยก็เพื่อกันความฟุ้งซ่านของจิต ท่านบอกท่านอาจจะตอบว่ารู้แล้วว่าพุทธานุสติจับได้ง่ายถ้าธรรมานุสติล่ะ ธรรมานุสตินี่ท่านจับภาพแทนเป็นดอกมะลิแก้ว เพราะว่าเห็นพุทธานุสติด้วย แล้วจับภาพตั้งภาพขึ้นมาเหมือนกับดอกมะลิแก้วที่ไหลแพรวๆออกมาจากพระโอษฐ์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันนี้จัดว่าเป็น อ่าเป็นธรรมานุสติแต่ต้องมีกำลังใจเข้มข้นนะ และต่อไป สำหรับสังฆานุสตินี่ก็ไม่อย่างจับภาพพระสงฆ์เป็นอารมณ์ มาศีลานุสตินี่ก็นึกถึงศีลแต่ว่าจิตยืนอยู่ที่พุทธานุสติกรรมฐาน ในจาคานุสตินั้นเราจับได้หมายก็เอาภาพของทานการบริจาคที่เราให้เป็นภาพแทนควบกับอานาปานุสติกรรมฐาน สำหรับเทวตานุสติกรรมฐานนึกถึงภาพเทวดาทำภาพเองก็ได้ รูปใดรูปหนึ่งเป็นอนุสติ สำหรับมรณานุสติจะนึกจับเอาภาพคนตายคนใดคนหนึ่งขึ้นมาตั้งควบกับลมหายใจเข้าออก และก็สำหรับอุปสมานุสติกรรมฐานเราไม่มีภาพจับ ถ้าเราจะจับภาพพระพุทธรูปแทนก็ได้ว่าท่านที่เข้าถึงพระนิพพานองค์แรกคือพระพุทธเจ้าก็จับภาพพระพุทธเจ้าแทน แต่พิจารณาภาวนาไปในด้านเป็นด้านด้านของนิพพานคือว่านิพพานังและนิพพานสุขัง อย่างนี้ได้ทั้งหมดนี่สรุปให้ฟัง ว่าถ้าฉลาดในการปฏิบัติใจถึงทานฌานสี่นั้นมันถึงได้ทุกอย่าง นี่เขาได้โปรดทราบว่าอาตมาไม่ได้หาว่าใครเขาโง่นะ ถือว่าทุกท่านฉลาดด้วยกันหมด เนื่อเป็นอันว่า เมื่อเราเข้าใจวิธีการที่จะทำอนุสติทั้งสิบประการเข้าถึงฌานสี่แล้ว หากว่าท่านจะถามว่าจะใช้อนุสติทั้งหมดนี้ ฝึกในด้านเตวิโชชลพิญโยปฏิสัมภิทัปปโตได้ไหม ก็ต้องขอตอบว่าจะฝึกได้แต่เฉพาะเตวิโชกับปฏิสัมภิทัปปโตเท่านั้น จะเอาเป็นชละ จะเอาเป็นชลพิญโยนี่ไม่ได้ เพราะว่าชลพิญโยนี่มีวิธีการฝึกยากมาก ต้องใช้กสิณทั้งสิบรายการเข้าฝึกควบกัน และชำนาญในฌานของกสิณทั้งหมด อย่างนี้จึงจะสามารถฝึกให้เข้าถึงจุดได้ แต่ถ้าหากว่า ท่าน จะใช้ในด้านเตวิโชหรือปฏิสัมภิทัปปโตอันนี้ทำได้ ถ้าจะถามว่าทำยังไง ก็บอกแล้วนี่สำหรับ เตวิโชคือด้านทิพยคุยาน ในเวลาที่ฝึกที่แนะนำมาในพุทธานุสติกรรมฐานสามารถทำได้แบบสบาย หากว่าจะใช้เป็นปฏิสัมภิทัปปโตก็เอากสิณกองนั่นแหละคือภาพพระพุทธรูปก็ดีภาพพระสงฆ์ก็ดี ที่เราสามารถทรงได้ถึงฌานสี่เป็นกสิณ จับภาพกสิณแล้วเพิกกสิณทิ้งไป จับอรูปเข้ามาแทนคืออากาสานัญจายตนะพิจารณาอากาศ วิญญาณัญจายตนะวิจารณาวิญญาณ อากินจัญญายตนะพิจารณาเห็นว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือ เนวสัญญานาสัญญายตนะพิจารณาทำคนไม่มีสัญญาคือความจำทำเหมือนไม่มีความจำอันนี้ถ้าจะฝึกก็ไปดูในสมาบัติแปด หรือว่าสมาบัติหนึ่งถึงสมาบัติแปดอันนั้นอธิบายไว้ถึงปฏิสัมภิทาญาณอันนี้เราทำได้ ที่ต้องมาสรุปให้ฟังก็เพื่อเป็นการป้องกันความสงสัยของบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ว่าบังเอิญถ้าเราจะต้องการวิชาสามขึ้นมาบ้าง ต้องการอภิญญาหกขึ้นมาบ้างต้องการปฏิสัมภิทาญาณขึ้นมาบ้างจะใช้อนุสติทำได้ไหม เพราะว่าวิชาทั้งสามรายการนี้พระพุทธโฆษาจารย์ท่านรจนาตามแบบฉบับขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอได้โปรดอย่าลืมนะ อย่าลืม ว่าแบบฉบับขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ได้ทรงสงเคราะห์ เราไว้ในด้านกสิณสิบรายการ ว่าจะใช้เป็นสุขวิปัสสโกก็ได้เตวิโชก็ได้ชลพิญโยก็ได้ปริสัมปัตถปโตก็ได้ ตอนนี้หากว่าเราจะใช้เฉพาะอนุสติหรืออย่างอื่น นั่นเป็นใช้ชลพิญโยไม่ได้ เพราะเราขาด อารมณ์ที่ทำให้เกิดฤทธิ์ ทุกอย่าง แต่ว่าจะใช้ในด้านสุขวิปัสสโกได้ในในในอนุสติสิบ เตวิโชได้ปริสัมพัทธวิทัปปโตได้ มาก็รวบรวมกำลังกันอีกทีหนึ่งเรามาสรุปกัน ว่าในอนุสติทั้งสิบรายการนี้ จำเป็นไหม ว่าที่ต้องใช้ทั้งหมดให้เข้าถึงพระนิพพาน ก็ขอแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัทว่าจำเป็นหรือไม่จำเป็นมันอยู่ที่กำลังใจของท่าน แต่หากว่าท่าน ต้องการอนุสติทั้งสิบรายการนี้ครบถ้วนมันก็จำเป็น แต่หากว่าท่านไม่ใช้อนุสติทั้งสิบรายการครบถ้วนจะใช้อย่างใดอย่างหนึ่งและควบกับวิปัสสนาญาณท่านก็ถึงนิพพานได้ แต่ว่าส่วนสำคัญที่สุดในอนุสติทั้งสิบรายการนี้จะขอแนะไว้ก่อน ว่าจงอย่าทิ้งอานาปานุสติกรรมฐานเป็นอันขาด หรือว่าในกรรมฐานสี่สิบทั้งหมด ท่านอย่าทิ้งอานาปานุสติกรรมฐานไม่ได้เลย แต่ว่าบังเอิญใช้อานาปานุสติกรรมฐาน และกรรมฐานกองอื่นทั้งหมดที่ท่านปฏิบัตินั้น จะไม่มีอะไรเป็นผล ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าจิตของท่านท่านอย่าลืม ว่ามันจะไม่คลายอาการฟุ้งซ่าน อานาปานุสติกรรมฐานนี้เป็นกรรมฐานที่ตัดอารมณ์ฟุ้งซ่าน แก่ สำหรับของทุกทุกท่าน ในเมื่ออาการตัดอารมณ์ฟุ้งซ่านปรามีได้แล้วเราก็ทำอะไรทุกอย่างได้ ถ้าจะถามว่าการฝึกฤทธิ์ ในด้านกสินสิบ พระพุทธโฆษาจารย์ไม่ได้บอกไว้เลยว่าต้องใช้อานาปานุสติกรรมฐาน อันนี้อาตมาก็จะขอตอบว่าถ้ากำลังใจของท่านเข้มแข็ง ไม่มีอารมณ์ฟุ้งซ่านของจิต ถ้าไม่มีอารมณ์ฟุ้งซ่านของจิตท่านก็สามารถจะใช้กรรมฐานอย่างใดอย่างหนึ่ง เข้ามาประคับประคองคือว่าในกสิณอย่างใดหนึ่งตั้งอารมณ์ได้ทันที แต่ว่าท่านมั่นใจไหมล่ะ มั่นใจไหมว่าอารมณ์จิตของท่านไม่ฟุ้งซ่านอย่างสมมติว่าท่านจะจับ ปฐวีกสิณ เอาปฐวีอย่างเดียวจิตของท่านจะไม่นึกถึงอย่างอื่นท่านสามารถทำได้ไหม ถ้าหากว่าท่านยังไม่เป็นผู้ทรงฌานเพียงใดท่านทำไม่ได้ แต่ถ้าผู้ทรงฌานล่ะ เขาจะทิ้งอานาปานุสติกรรมฐานไหม ก็ต้องตอบว่าไม่ว่าผู้ทรงฌานคนใดทั้งหมดที่บอกว่าสามารถทรงฌานจริง ท่านผู้นั้นก็ไม่สามารถที่จะทิ้งอานาปานุสติกรรมฐานได้ ถ้าทิ้งอานาปานุสติกรรมฐานเสร็จแล้วไม่มีผล แต่ก็ถ้าหากว่าท่านจะมาถาม ท่านจะถามว่าทำไม ท่านที่เข้าฌานในกสินสิบ โดยใช้ปัญญาสมาบัติเพียงใช้ชั่วขณะจิตเดียวสามารถทำได้เลย ก็ต้องขอตอบว่านั่นเขาพร้อมแล้ว เป็นผู้ชำนาญแล้วพอเริ่มปั๊บจิตจับ อารมณ์ทุกอย่างมันเข้าพร้อมกัน ก็ดังนี้ก็เหมือนกับที่ท่านเรียนหนังสือใหม่ๆเริ่มเรียนใหม่ๆแค่ตัวกอตัวเดียวนี้ท่านไม่สามารถจะทำได้ คือไม่ไม่ไม่สามารถจะเขียนตัวกอให้มันเป็นตัวกอขึ้นมาได้ แต่ถ้าหากว่า ท่านเรียนเสียจนเกิดความชำนาญ ผ่านชั้นมัธยมมาแล้วถึงขั้นอุดม รวมความว่าเรียนจบหมด เวลานี้ท่านจะเขียนอะไรล่ะ ถ้อยคำจะเขียนว่ายังไงท่านไม่ต้องไปนึกถึงตัวสะกดตัวการันตัวการส่งตัวว่าสอนจะชั้นแบบไหน จะเขียนยังไงก็ได้ตามอัธยาศัยทุกขณะ เป็นนั้นว่า ท่านสามารถจะทำได้ตามอัธยาศัยจะเขียนได้ เขียนอะไรก็ได้เขียนภาษาไทยเขียนภาษาฝรั่งเขียนอะไรก็ได้ถ้าท่านเรียนคล่องแล้ว ข้อนี้มีอุปมาชั้นใด แม้ท่านที่จะทรงฌานจริงๆท่านสามารถจะรวบรวมรวบรวมกำลังใจของท่านได้ภายในไม่ถึงวินาที พอคิดว่าเวลานี้เราจะทรงฌานขั้นไหนแล้วก็ทำขั้นนั้นได้ทันที ถ้าถามถ้าถามว่าอานาปานุสติใช้ตรงไหนบอกใช้พร้อมกันพอนึกขึ้นมาปั๊บก็จับได้เลยต้องทรงอานาปานุสติด้วย เป็นอันว่าอานาปานุสติกรรมฐานนี้ต้องควบคู่กันกับกรรมฐานอีกสามสิบเก้าอย่างทั้งหมด มีในตอนหนึ่งองค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงตรัส กับพระสารีบุตรหรือพระอานนท์อาจจะพลาดไปนิดหนึ่งอาจจะเป็นพระอานนท์ว่าอนันทะดูก่อนอานนท์ ตถาคตเองก็เป็นผู้มากไปด้วยอานาปานุสติ นี่ท่านทั้งหลายที่มีความหลง คิดว่าสมถกรรมฐานไม่มีความหมายนี่เคยได้ยินบ่อยๆว่าการเจริญสมถกรรมฐานเนี่ยไม่ใช่เป็นทางบรรลุมรรคผล มีวิปัสสนาญาณเท่านั้นที่จะบรรลุมรรคผลอันนี้อาตมาไม่ปฏิเสธ ข้อนี้ท่านเข้าใจถูก แต่แล้วแต่ละท่านก็บอกว่าสำหรับสมถกรรมฐานไม่